เอาละครับคลิปนี้ก็จะเป็นการมานอนบ้านเด็กชายเจ้าตุภูมินะครับนี่มานอนบ้านภูมินะเพราะว่าเตรียมตัวไปไอ้เข้าค่ายวันพรุ่งนี้นะเดี๋ยวไปดูคลิปต่อไปว่าจะเป็นยังไงวันนี้ถ่ายเฉยๆว่าเป็นยังไงบ้างมาอยู่ตรงนี้นี่คือการถ่ายเก็บบรรยากาศก่อนไปนะครับ
ที่เดิมแต่ปีนี้ไม่เหมือนก่อน
ตีไม่ลอง
ผมมองคุณอยู่ไหน
พวกมึงเล่นกันไปเถอะปืนแตก
ผมก็ถ่ายได้คุณ ตรงนี้ อย่างไร
เดี๋ยวฝีขึ้นตูดไอ้แต่
วันพรุ่งนี้ต้นไม้ ยังผลิใบ นับขึ้นวันได้รอให้เราได้หวนขึ้นมาอย่างสดใส มันไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่นะ
กูเล่นไม่เป็นนะเบ้งเข้าใจไหม
บอกมันไม่ได้แล้วไอ้สัส
กูดีเดี๋ยวนี้เป็นอ่ะ
เอาขอดเอาขอดให้มันดูดิ
จัด
มึงเอาขอดให้มันดูหน่อยแบงค์เอาขอดให้มันดูดิ
ไม่ใช่มัน
ลำดิ
มันพูดไปแล้วก็ยิ้มไปทำเหี้ยอะไรเลย ใช่ เหมือนกูดูเมื่อกี้มันพูดเลยมึงดูไอ้มันได้
นี่ครับบรรยากาศตอนนี้ครับ
กูเลย
ดูครับ ในห้องนอนครับ เออแป๊บหนึ่งมืดตึ๊บลืมเปิดไฟครับ ในห้องน้ำก่อน ห้องน้ำมีทุกตัวหนึ่งตัวมีทุกตัวหนึ่งตัวตอนนี้ออกไปแล้วนะครับนี่ไฟผมก็ติด สวย very good ครับ นี่ ห้องน้ำ สไตล์มินิมอลนะครับโอ้โหดูถังถังนี่เป็นถัง medium rare สั่งจากอเมริกานะครับอันนี้ขันนะครับ จากอ่าแอฟริกาใต้ แล้วก็สบู่นี่เป็นสบู่จากออสเตรเลียนี่พื้นวางพื้นนี่เป็นการอ่า ถนอมการใช้งานของสบู่นะอันนี้ก็จะเป็นตอนกลางวันมันจะส่องแสงพระอาทิตย์แบบโดยตรงไม่สว่างและเย็นเจี๊ยบ ตรงนี้ก็เป็นเหล็กเอาไว้ฟาดตรงโตนะฮะอันนี้ก็จะเป็นไม้เอาไว้แขวนเสื้อนะฮะอันนี้ก็จะเป็นหลอดไฟที่ห้อยมาจาก สายไฟไม่แบบไม่ไม่ไม่เชื่อมเลยเลยอันนี้ก็เป็นก๊อกน้ำเลยจะเจกฝักบัวนะครับเปิดปุ๊บ นี่มีฝักบัวน้ำไหลแรงมากเลยนะครับโอ้โหไม่ไปไหนเลย นี่ครับปิดน้ำแล้วก็โถส้วมระดับรองคำแหล่นะครับโอ้โหเดี๋ยวไปดูห้องนอนกันต่อครับ ดูว่าเรามาดูห้องนอนครับแบบก่อนดูห้องนอนตรงนี้มีอะไร มีตากอ่า อะไรวะนั่นแหละกระเทียมหรือนั่นแหละหอมแดงหอมขาวกระเทียมอะไรในห้องนอนก็จะมีแบบเราท่านี้เขามาตากเขาไม่ดูเลยครับดูขี้ฝุ่นครับผมเช็ดให้ดูนะ โฟกัสวะ ปึ๊ดเอายังไม่เจอ นี่ขี้ฝุ่นฮะ ขี้ฝุ่นนะนี่คือขี้ฝุ่นนะไอ้ตั้มโผล่หัวออกมาแล้วโผล่คนมาคอยเริ่มดูว่า ดูตอนนี้นะครับ มีราวอีกตรงหัวนอนแล้วก็มีอุ้ยเสือดาว ว้าวพอหรอก นี่ก็ผ้าห่มนอนเป็นแปดคนนะแปดคนเป็นลูกค่ายลูกเสือกับแปดคนนะครับตอนนี้เราก็จะไปเข้าค่ายลูกเสือกันกระจกนี่กระจกหลอนนะครับเวลามองมันจะทะลุมาฝั่งนี้นะครับ โอ้โห นี่ก็เป็นเสื้อผ้าใครโอ้โหดูสกปรกมากเลยไม่มีอะไรนี่ก็ห้องนอนก็มีแค่นี้อันนี้ไม่ใช่ลำโพงแล้วมันคือ กระเป๋าครับนี่ก็มีแค่นี้ครับเหมือนตอนนั้นที่มา มันเอาแล้วแต่เดอะแคลงนะครับตอนนั้นนะคนบ้านคนบ้านเรากินหมูกระทะนะ นี่ก็บรรยากาศเป็นอย่างนี้ก็นี่ก็ต้มมาม่าอยู่ครับต้มมาม่าอยู่โคตรชิ
อ้าว
โอ้ยเยี่ยมดูมาม่าดิ
ว ลุ้นจานลุ้นอะไรเลย
โอเคที่พอแม่งสัตว์
โอ้โห
เนี่ยดูดิ
ตายดูมาม่าครับกี่ซองครับนับกันหนึ่งสอง
เหลือซองนึงนะที่ยังตับไม่หมด
สาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบซองนะครับรวมๆวันนี้ครับโอ้โห กินกันตายครับตูผงครับเป็นสิบกระบงการ
มึงแดกวันเดียวหมดแพ็คใหญ่เลยเหรอ
ท้อแม่แล้วโดนช้ำลง
โอ้โห
กู
กีตาร์ก็มีนะฮะ
กูเหลือแค่นี้แล้วกูกินไม่หมดกูยังดูดิเหลือเยอะเลย
นี่ เงียบสงบอย่างนี้นะไม่มีเพลงเปิด
เอามาไม่หมดเลยที่โคตรเยอะเลย
โอ้ยเดี๋ยวรอพี่เฟียมาอีกนะครับพี่เฟียหนึ่งสองแล้วมีคนนึงชื่อนัทนะครับเดี๋ยวก็มาน้ำหนึ่งสองสามสี่ห้าหกจะแปดเช่นได้แล้วครับนุ่มนุ่มซุ่มฉ่ำ
ลองกันเดี๋ยวลองให้RaTiอันนี้จิ้มดูครับ
อย่าหาครับ
อาปากดิอาปาก
น้องเปียปากเปียปาก
เปียปากเปียปาก
อ้าวร้อนเลยอ่ะคนลุกจุ้งๆ ตอนนี้ก็อาจจะสั่นสั่นสั่นมากนะครับเพราะว่าไม่ได้เอาขาไม่ได้เอาไม้ถือกล้องมา
มึงก็ดูมือกูทำอะไรอยู่ มึงก็ไม่
ตั้มไอ้เหี้ย
โอ้ย
กูไม่ได้ใส่รองเท้าเตี๋ยววางไว้ตรงนั้นนี่ วางไว้ตรงนี้แหละติยากันยุงเนี่ย
ร้อนนะ
ร้อนดิร้อนที่เที่ย
ไง
จับ
โอ้ยมีใบมีดสังหารคนด้วย
ไอ้เหี้ยแม่มึงตายควย
ถ้าโฟกัสให้ได้ก่อน มันไม่โฟกัสวะนี่กูจะโฟกัสไอ้หับเนย
ชิมาม่ามันนี่ยังไม่หมดด้วยนะ
อยากกันยุง ดู
กดก่อนที่เหี้ย
โอ้โห
กดให้มันลงไปก่อนไอ้เหี้ยเบง
เยอะขนาดนี้ให้พี่คิงแดกเถอะโคตรเยอะเลย
สิบห่อไอ้เหี้ย
สิบห่อ
สิบห่อโมกิน
ขี้แตกเดี๋ยวก็ไปเดินย่อยนะครับที่สวนไอ้ภูมิ
เนี่ยเดี๋ยวกินเสร็จเดินเข้าป่าเลย
เดินเข้าป่าเลยนะครับ นี่รถไอ้ภูมินะ บี เอ็ม เอ็กซ์ ไม่ใช่เอ็ม
เฮ้ย
เอส เอ็กซ์
เอ็ม เอส เอ็กซ์
นี่ก็รถซาเล้งราคาสามแสนอะแค่ตัวนี้ก็เป็นแสนห้าแล้วนะรถอีกอ่ารถ
เฮ้ยสิ
ฮะ
พรุ่งนี้พวกกูจะขนของไปไง
รถซาเล้งไง
ตะเล้ง
หมดเหรอหมดเนาะแล้วก็ให้คนเดินไป
เออหมด นะครับตอนนี้ก็ มาดูบรรยากาศฮะโหมองไม่เห็นที่อะไรเลย ดูบรรยากาศชิวๆนะ ท่ามกลางบรรยากาศมืดๆมืดสนิทคิดถึงผีเฮ้ย ตัวไรอะ ตัวไรอะ
เดี๋ยวเราไปสวนในภูมิกันเนาะบุ๊
อืม
อืม
พอจะไปสวนกูย่อยอาหารก่อนไอ้ที่ไม่
ด้าลำรีวิวท่อ ท่อนี้ท่อใหญ่อย่างเป๊ะๆประมาณสามมิล
ต้มสัก
นี่ก็พรบตอนนั้นขับแล้วตก นี่มันถอดอันนี้ออกเพราะมันเสียงดังแล้วก็คิปเปอร์ดีดนะ นี่อันนี้หมายบูก็ เอามาม่าออก ไปดูข้าง
กูทำคอนเทนต์อ่ะคอนเทนต์ต้มมาม่ายี่สิบสี่ชั่วโมงอ่ะ
<laughs> ดูสิก็กินอะไรให้หมด
กินมาม่า
โอ้ย
ชิมามาโคเดียวเลยยังไม่หมดเลย
กูช่วยยังไงนี่
อืมนั่นแหละไอ้เชี่ยมึงดูแม่
รู้ละเดี๋ยวกูช่วยอะไรเอาเป็นที่วางของคือรถสลิง
กินไม่หมดแล้วนะ มึงเอาน้ำจิ้มขอยตี
เออ
กูดิเจก็ได้นะ
นี่ รถสลิงมาจอดข้างๆวางได้เต็มที่
วางได้วางลงไปแล้ว
นี่
มาม่าแม่งเดือด
ดูผมจะกินยังไงหมดเป็น โซเดียมอันนี้นะ
โอ้ชื่อแม่งร้อน
โซเดียมมีเท่าไหร่
แฟน
ดูก่อน
แฟนแฟนรู้สึกไงบ้าง
ไม่ดูอันดีๆวะ
แฟนที่วันนั้น
โซเดียมอันละ นี่ก็มี
โอ้ย
ฮอทดอกอีก
หน่อยดิ
กูจำไม่ได้
เรียกมันว่าอะไร
เกี่ยว
เจียว ไม่เรียกมันเจียว
จากบ้านกู
ไข่เจียว
เกี่ยวเรื่องง่ายกว่า
นี่ครับ
ไอ้นั่น
โคตรคุ้มโคตรอันตราย มีโซดาล็อกเมาเทนนะแต่ไม่มีเหล้านะไม่มีเบียร์นะแล้วมีแต่น้ำโค้กกับน้ำเปล่านะฮะน้ำเป๊ปซี่
คนนี้ไม่ตอบมาหรอดิสามสี่เมตรไม่ตายแล้วแม่ผมมาอยู่ไหน
หัวร้อน เล็กติดยา โอเวอร์
เดี๋ยวมาต่อ
พวกมึงนี่ไม่รู้จักการใช้ไฟให้เป็นประโยชน์เลย
แหวะ
อาจจะไปจ้า
แล้วมึงไม่วางไหนเฮียมีที่วางไม่วาง
มา
มาตะเกียบกูไป
เดี๋ยวใช้แบงค์ออกโรงว่ะ
อะไร
ออกโรงมากินเหรอ
อะไร
อะไรทำไร
แค่แตะว่าร้อนไม่ร้อนไอ้สัส
ไอ้เหี้ย
มึงเอาตะเกียบกูอยู่ดิตะเกียบกูอยู่ดิ
เออใช้ของไอ้บุ๊
ใช้กูก่อนกูยังไม่ได้ไม่ทำเหี้ยหรอก
ให้บุ๊จับมันนั้นไป
กูแอบเอาเข้าปากไปแล้ว
เอาปากอร่อยเลยทีนี้มึง
โคตรใหญ่อะครับโคตรเยอะอะครับไอ้ทำอะไรยังไม่หมดเลยนะ
ไม่ใช่มือกูนะไอ้เหี้ย
ไหนไหนตอนแรกเรา
ไอ้เหี้ย
อ๋อไอ้เหี้ยควันแม่งเข้าตา
ไปทีละคนทีละคน
ทีละคนทีละคน
สลับกัน
ไอ้แบ๊แม่งหยิบน้อยว่ะ
โอ้ยเจ้าของช่องนี่ไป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 ทำนี่
เอาไอ้สัตว์
เดี๋ยวผมถ่ายนะครับ
ให้กูทำอะไรอะไร
เจ้าของช่องทำงานเจ้าของ
นะนี่เจ้าของช่องครับ
ไอ้เหี้ย
นี่ครับ
นี่ล่าท้าผีกันนะครับท่านผู้ชม
เราวันนี้เราก็จะไปล่าท้าหมีกันนะฮะ
ไม่ใช่กบด้วยเดี๋ยวเรื่องเอา ไอ้บูบอกกูจะตายเพราะพวกมึง
มึงร้อนไม่เป็นไรแต่อย่าปล่อย
กูปล่อยลงไง
ปล่อยทีไม่
ไม่ได้กินไหน
แค่ไหนแค่นั้น
ไอ้เหี้ยโอ้ยเหี้ยมันกระเด็นไปโดนขากูอีก
เลย
ไม่ได้เรื่องอะไร
ไอเดียวอย่าพึ่ง
เจ้าของช่องไม่ทำอะไรเลยโอ้
อย่างไรเจียว
โอ้หยิบทีละอัน
หมุนดิหมุน
ก็หมุน
หมุนง่ายกว่าเจียวหมุนง่ายกว่า
ผมทำครับไม่เชื่อดู
หมุนง่ายกว่าเจียว
ทำหน้าที่กินแล้วดูครับ
เดี๋ยวดูนะครับเดี๋ยวไอ้ติจะดึง
RaTi เขาแน่เลยไอ้เหี้ย
กินแล้วดู
เฮ้ยใครว่าก็แก่พลาสติกไปตอนนี้กูเหนื่อยแล้ว
กูก็เหนื่อยเหมือนกันว่ะเหนื่อยใจเลย ไอเฟีย รถเข้าอย่างนี้เลย
โดนตี
ตีไป
ตี หมดแล้วเหรอ อันนี้ใส่หมดเลยอ่ะ
หมดเลย
โอ้ยตั้ม ไม่มีหรอก
เหลือต้ม
เดี๋ยวต้มฮอทดอกอีก อร่อยแน่นอน
กุ้งมึงไงไม่ใช่กุ้งดิเห็ด
เห็ดเออต้มเห็ดด้วย
กุ้ง
แล้วเต็มกล่อง
กูผิดกูผิด sorry sorry
เต็มพ่อหมอนกับพ่อ
ใส่มัน
เอานี้
แนวผ้าปูเลยพวกนี้
ยามอตรัช
แล้วก็ไม่เอา มันใหญ่เกิน ถ้าไปได้แล้วก็
เทสดีอะไรตรงนี้นี่
พอไหมพอแล้ว
เย้
พอแล้วไปพอแล้ว
เดี๋ยว
เรื่องเลย
ฮอทดอกฮอทดอก
แล้วเก็บ
เป็นอะไรกันเนี่ย
หาดำไปเหี้ย เอามาเอามาม่ายัดใส่เอามาม่าไม่ไม่ใส่ไงในแบงค์เลยมาม่าร้อน
อ่าเริ่มมามาโอสับ
น้ำจิ้มอ่ะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมามาช่วยกันถ่ายช่วยกันถ่าย
เอาไว้เอาไว้ตีก่อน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 
ของผม
เอาไอ้
ผมแกะไปเถอะเดี๋ยวกูไปทำเอง
กูไปทำอะไรแม่ไปทีบอกอ่ะ
ไฟไม่เอากูเอาเอง
เฮ้ยผีปอบอย่าโยนกันกา
ไปแล้ว ไฟไม่มาไฟเองก็ได้
มามามาครีมฮาโลวีน
แล้วสองอันนี้
เฮ้ยเฮียกูลืมซื้อน้ำแข็งเนี่ย
มีแล้ว
บอกมีน้ำแข็ง
เอาแล้วสองอันนี้ที่พ่อลงชื่อนี่ให้ใคร
ลงให้ติกับไอ้ภูมิ
เราเราแค่
อันนี้ของใครไม่รู้มีลายเซ็นไหม
มันนี่ของใครนี่
เราไม่มีมีดนะครับ วิธีคนจนนะครับเดี๋ยวเราจะพกนี้ไปล่าท้าผีด้วยนะครับ เผื่อเจอผีปอบนะครับเราก็จะพันผีปอบทิ้งนะครับ
ออกไปดีกว่า ผีปอบมาแล้วนะครับผีปอบ ไอ้สัส
อีกใบอยู่ที่ใครนี่
มาดูครับมาดูการล้างมือนะครับ
นี่ผมดูล้างมือนะครับ
เปิดน้ำนะครับ
อ่าแล้วทำอะไรต่อครับ เอามือซอยๆกันนะฮะ โอ้ยขัดกับพื้นก่อนนะพี่ล้างมือนะ
ล้างมือนะครับล้างมือที่ถูกต้องครับ
นี่ฮะ
ไม่ออก
ไม่ออก
เฮียนี่ติดเบลแชมพูหน่อย
สบู่แม่ด้วยน่ะ
มันไล่ควายมันปกติดี
เอาลงนี่
ไอ้เหี้ยน้ำว่าวไอ้แบงค์นี่แหละ
อี
อีพ่อกูก็จะสบู่
อี
เอ๋ย อีอะไร
นี่ครับออกนะครับ
นี่นะ มังนะฮะโอ้โหกลิ่นแชมพูหึงหอมช่วย นี่ฮะ
เดี๋ยวให้ดูผลตอนแรกกับตอนหลังนะครับ เดี๋ยวตากล้องไปตัดเองครับ ผมไม่ตัด
เอาไม่ใช่ นี่ครับตอนแรกปิ้งแล้วตอนหลังครับ นี่ นี่ ใส่จัวแดง
ติดเล็บ
ติดเล็บติดเล็บนะโอ้ย แล้ว นี่ตอนนี้กำลังแซ่บเชฟนัทกำลังคนจ้วจ้วจ้วอยู่นะฮะ คนไม่ได้โคตรโคตรเยอะโคตรอันตราย เทียบกับมือครับมือใหญ่กว่ามาม่า
พ่อใครชื่อ
หมดแล้ว
ศักดิ์วะ
สิบได้น้อย
ไอ้นั่นของมึงไม่ได้แซ่เตือนนี่
นี่เทียบกับโทรศัพท์ครับ นี่ครับ
เทียบกับหมอน
เขาไม่ได้ เทียบกับหมอได้เทียบมึงจะเทียบอะไรมาเทียบ
เทียบกับพัดลม
เฮ้ยเดี๋ยวพัดปั่นหูด้วยเฮ้ยแม่งระวัง
พัดลมสมัยร้อยอยุธยาร้อยอยุธยา
ต้อง เป็นคนชิมนี่กูต้อง เป็นคนคนนี่กูต้องชิมไหม
คนนี่หกหมดมานี่ดูมึงดูกู ดูกูหมด
พี่เราหมดเลย
แม่งแม่งแม่งไอ้สัตว์
ไม่ออกหมดไม่ได้
อันเดียวอ่ะแม่ง หักกันพอดี
เฮ้ยนี่อีกอ่ะ
ว้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอะไร
โยนแล้วพี่อะไร ไอ้สัตว์
แกะดิ
เฮ้ย
แกะเลยติ
เพื่อนเลยสัตว์ ไม่เอากูเห็นว่าแบงค์
ตั้งนานเลยสัตว์
แกะดิว้าวนัด
ไม่วันนี้กูกลับ
สามเลยบอก
สาม
สามเลยบอก
นี่กูนอนที่บ้านน่ะกูเอาของมาไว้นี่เฉย
มันสายเปิด
นัดนัดเซ็นชื่อก่อน
เสร็จแล้วไง
แย่มึงเซ็นชื่อมึงด้วย
ใส่ชื่อมึงอ่ะ
แล้วก็ติ๊กอนุญาตด้วย
ไปไกลนี่ติดทำอะไรนะ
คนที่ไปเลยโอ้เนี่ย
โอ้ ไปนั่นมาแล้วหน้า
ไม่มีลมอะไรเลย
บ้านได้กันนะ
โอ้ย
ไปนั่งตกเบ็ด
โอ้ติด
มันเป็นเสียงอ่ะ
อร่อย อร่อยอ่ะดิ
อยู่ตรงนู้นไง
เผ็ด
แล้วว่าไงกัน
ได้เลยสัตว์
โอ้ก็ต้องพร้อม
แล้วค่อยพากันกลับ
ไอ้เชี่ยแบงค์ทำเชี่ยเลยไม่ทำหน้าคนแรกไอ้เหี้ย
ป่วยชิบหาย
อีสานเลี้ยงใครวะ
เป็นไงครับเผ็ดไหม
ไอ้ภูมิภูมิเขาพูดยังไงนะ
ไม่เผ็ดอะไร
เห็นน้ำมาดิ
เฮ้ยเผ็ดน้ำตาไหล
แบงแบงแบง
ไม่ไหวแล้วเผ็ดจะตายเลย
ไอ้แบงค์จะตายกูจะไป
ไอ้เหี้ยพูดเลยเลย
แบงค์แบงค์ใส่ช่วยนี้กูแดกด้วย
เป็นไงครับ
อร่อย
อร่อยเย้
เฮ้ยชิมแป๊บนึงขอชิมหน่อย
เย้
ขอชิมแป๊บนึง
ภูมิมาเซ็นชื่อด้วยภูมิ
ขอชิมก่อน
ไอ้แบงค์ยังเผ็ดกูจะไปเหลือเหี้ยอะไรนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวชิมมาให้กูนิดนึงก่อนดิ
เผ็ดหมดทุกคน
กินคำหนึ่งเผ็ดหมดทุกคน
กินคำหนึ่งแม่งหนีหมดเลย เฮ้ยแหมนิดเดียวเอาไปเก็บอะไรเหี้ยอะไร ถ้านิดเดียว
มันน่าจะเผ็ดขึ้นมั้ง
เส้น
ด้วยไงประเด็น
น่าจะเผ็ดขึ้นแน่ๆมั้ง
คิดว่าจะเอามาอีกหนึ่งแล้ว
ไหน อร่อยไหมเดี๋ยวพี่ชิมเอง
เปิดน้ำโค้ก เปิดน้ำโค้กเปิดน้ำโค้ก
ไหน ลองชิมดิเผ็ด
ไม่เผ็ดหรอกไม่เผ็ดครับดูกินน้ำไม่เผ็ดเลย
เผ็ดอยู่เผ็ดอยู่
มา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 เหมือนอะไรสักอย่าง
ชนไหม ชนไหม
เอาแล้วเดี๋ยวกินเสร็จมาดูสภาพแต่ละคนครับตอนนี้ผมก็หิวเหมือนกันครับเด็กๆก่อนนะครับไปไปสวยกุยแก
หมาอร่อยนะดิ
ไอ้ภูมิมาเอามาห่อไส้กรอก ดูสภาพแต่ละคน อ่า
ความร้อนมันไม่ถูกกับความเผ็ด
ไอ้เจ้า จอง
เป็นไรวันนี้พวกผมไปตัด หมามานะครับ
พ่อ ไอ้เหี้ย
อย่าลืมเซ็นเซอร์
ขี้เกียจด้วยไอ้สัส
อย่าลืมไปตัดด้วยลอง
ช่องบินโทษแบงค์นะ
แบงค์บอก
อะไรนะแม่งอะไรนะ
พวกผมไปฆ่าหมาใคร
ว่าอะไรสุ่มตอนนี้
ตักใส่ช้อนเลย
ตั้มกดเลยตั้มกดเลย
ตักป้อนเลยเว้ยตักป้อนเลย
ไว้ตั้มตักไว้ตั้มกด
เอาง่ายมีชื่อทุกคนแหละครับ ตอนนี้ชื่อใครชื่อใครเอ่ย
เปียชอบลุก
เปียชอบลุก
ตั้มตักให้เปียเลยตั้ม
เฮ้ยป้อนป้อนเลยป้อนเลย
เอาใส่ช้อนเอา
ไอ้ตั้มขนมึงอะ
โอ้จะย้อนนิดนึง
นั่นนะเฟียนะครับได้ของเฟีย
ไอ้ไหน น่าจะเอาปากมาเนาะ
แดกไปโอ้โหไม่โฟกัสสวย
เปลี่ยนชื่อกูดีๆเปียซุม
เฟียสูงนะฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวจะไม่ออกเลยอ่ะ
กูมีครับบุญทะเลาะ
เป็นกระโปรง
ใคร
เปียสั่งให้ติ
บอกตรงๆเลย
โฟกัสได้ดี
เอาเยอะกว่านี้ดิเปีย
ไม่ต้องกดโฟกัส
ตักใส่ปากตักใส่ปาก
โอ้
ป้อนป้อนป้อน
พอเลยพอเลย
อ้าว
ตีตกพื้น
ของใคร
ตีตกหมดแล้วไอ้เหี้ยลีลาเป็นชั่วโมง
เฮ้ยเดี๋ยวลุงเดีย
ตีตุ้มตี
แบบลอยตีกินนี่หมดก่อน
กูตักเองดีกว่ากูรู้สึกทรมานตัวเองว่ะ
มันก็อย่างนี้แหละ
กูทรมานตัวเองว่ะไอ้เหี้ยกูอยาก
ทำไมชื่อกูทำไมเหี้ย
เบียร์ชอบล้ม
ไอ้ตั้มไอ้ตั้มนี่ลำตั้มลำเลย กูไม่โดนล้อ
เฮ้ยละใครอ่ะ
บูไอโฟนสิบสาม
เตะเตะบอลโบบอลโบ เอาเยอะ มึงก็มาเลย เอาตักไหนเนี่ย ตักเลย มึงอ่ะ เยอะมาตักเลยดิ สบายมึง ตักเยอะเลย
ตักแล้ว
เยอะก็ใจเย็น ใจเย็นไอ้สัส เฮ้ยติเพื่อนกันติ
จ้าจ้าจ้า
เพื่อนกันเพื่อนกันเพื่อนกัน
เดี๋ยวไปกลับมาดู
ชื่อเดียวไอ้ภูมิไม่ออก เฮ้ยชื่อเดียวยังไม่ออกเลยชื่อภูมิยังไม่ออก
มารวดละอ่ะเท่านี้พอ
นี่นะครับ
เอาละเดี๋ยวตอนนี้พวกผมจะไปเดินเที่ยวกันในตอนคืนในป่าแล้วตอนนี้ว่าจะเป็นยังไงแต่ไม่ค่อยได้ถ่ายแล้วตอนนี้แบตจะหมดแล้วโอเคไปดูกันว่าจะเป็นยังไงผมจะถ่ายเป็นช่วงๆนะโอเคครับป่ะ
กูเลย
ตอนนี้เราก็เราเดินไปส่งเฟียที่บ้านนะโอ้ย
พร้อมกันแล้วเร่งเสียงน่ะแบบเต็มทุกคนเสียงปิด
โอ้ย
เยสเขาก็ไปล่าท้าผีอ่ะเจอไลฟ์สดล่าท้าผีอีก
นัดไอ้สัตว์เจ๊ถามแม่งเงานั่นเจอ
ไปแช็คไม่ได้
แบงค์มาดูดิตัวตึงฟรีไฟ
เออมึงเปิดมึงปิดไฟนู่นอ่ะมึงดูตรงนู่นอ่ะฟ้าสวย
ตัวตึงฟรีไฟ
ท่านไหนวะ
ฉันเมื่อในวัน
งาน
จะ
เนี่ยมันตัว
ฉันจะเท่าไร
รู้ไหมมีใครเขาคิดถึง
เดินแกเดียวไม่ปลอดภัยเดี๋ยวเดียวไม่ควักไปควักมาเล่นมาเกี่ยวกูกูเป็นจะไป
ทำไมกูต้องอยู่ด้านหลังกูต้องอยู่ตรงกลางสิ ทำไมแบงค์กลัวอะไรแบงค์ แบงค์กลัวอะไรแบงค์
ฉัน โจกใส่หมูหรือเปล่า ถ้าบอกว่าใส่คอยจะใส่เดียวเจ้าละเด้อ
อย่ามาม่วง
อย่ามาม่วงเฮ้ย
ส่องดูดิ
อย่ามาล่วง
สระนี้ชอบมีกบเห็นไหม
ลามดิ
เฮ้ยหุบปากบ้านคนตั้มตรงนี้เนาะ
อย่ามาห่อตั้ม
วิ่งหนีตั้มวิ่งตั้มโดนมา วิ่งกันหมดเลยตั้มอ่ะ ผมทรงวิ่งป่ะ
กูถ่ายคลิปไว้เดี๋ยวมาไล่
อยู่คนเดียวเลย
ส่องไปที่กูไม่เห็นข้างหลัง อุ้ย ไฟเฟีย
ตั้มแม่งทำตรงไม่ไอ้เหี้ยแม่งที่หมาว่าอะไรตั้มคนเดียว ไอ้ตั้มวิ่งมาคนเร็วเลย
อุ้ย
มาพักบ้านเปียก่อน เดี๋ยวค่อยไป
อ๋อจุกเลยเหรอ อ๋อจุกเลย
ไปพักผ่อนบ้านเปียก่อน จุกจุกพักผ่อนก่อนไปไปไป
นอนบ้าน
บ้านแม่
นอนบ้าน
เอาพอเลย
แหมเนียนกันน้อย